มึงจะมาแล่นนำกูอีหยังนี่หนีไปมึงอื่นแม่โอ้ไปแล่นนำมึงกูไปก็เด้อสั่น ขามึงเอ้ยหลบไปหลบไปหลบแน่หลบนะหลบนะ มันหนีไปทางใดน้อกูไปก็ละ โอ้ หนีตำรวจตำรวจมานำด่ากูอีหยังนี่ อ๋อไผนี่ผู้ใดนี่เอ้า มันไม่หนาคือกูแท้ นั่นไผ โอ้ งงแล้วโอ้ยขอโทษหลายขอโทษนะครับ เอ้า หม่องใดเนาะนี่ มึงหนาคือกันก็แท้โอ้ เอา ดังกูหักบ่น้อนี่โอ้ ไปทางใดต่อโอ้ยวินวินวินข่อยวิน ข่อยวิน โอ้ อืม กูจะไปทางใดนี่ หาทางออกบ่ได้โอ้กูจะลบตำรวจได้หามเงย เมื่อยก็เมื่อย ยังใดเนาะนี่ข่อยออกยังบ่ได้นี่ มีมีไผบ่แถวนี้มีไผบ่โอ้ห้องนี้เป็นตาปลอดภัย เอ้าบักห่ามึง เงินกูมาแหม มึงจะหนีไปทางไหน มึงจะหนีกูกูจะจับมึงให้ได้เอ้ากูไม่ได้หนีกูไม่ได้เอาเงินมึงไป เอ้าบักห่านี่มันแล้วมาตำกูมึงจะหนีไปไส กูไม่ได้หนีกูไม่ได้เอาเงินนี่สมน้ำหน้ามึงเด้มึงกูไปก็เด้อ โอ้ตำรวจมาดักอยู่นี่ มันหายไปทางใดบักสองตัวน่ะห่ามึงเอ้ย เอ้า มีอยู่นี่อีกคนหนึ่ง โอ้ เป็นหุ่นกูเป็นหุ่นก็ได้ เจ้าไม่เห็นแต่สองบักนี่มันแล่นลงมาบ่ ไม่เห็นได้ล่ะข่อยก็เฝ้าอยู่นี่ตลอด โยก ไป ไปทางใดน้อ เมื่อใดมึงจะเฝ้าเอ้า มึงหนีอีก อืม กูเฝ้าอยู่นี่นะบักสองโตมึงดูโอ้ยมึงมายืนอยู่นี่มึงแดงไหนนี่ มึงเห็นบ่นี่ตำรวจอยู่นี่มึงเห็นบ่นี่มึงมาตีกูเหี้ยมึงเห็นบ่นี่ตำรวจเขายืนอยู่นี่หามึงเห็นเป็นหุ่น นี่แน่ สมนะ นี่แน่ <laughs> บักหามึงเอ้ย บักสองตัวนั่นหุ่นสองตัวนั่นมันหนาคุณมันลงมานี่บ่เฮ้ยมันแล่นลงมานี่บ่บ่เห็นเด้อล่ะ เอ้าเห็นแต่หุ่นสองตัวมันยืนอยู่หม้องนี่เอ้า โอ้บักห่านี่เป็นลมแดงนี่ตำรวจโอ้โหไปก่อนเด้อ มึงลุกขึ้นมานี่มึงจะหนีทางใดอีกมึงจะหนีมันได้อีกมึงจะหนีมันอีกหยุดอยู่นี่นะมึงโอ้ยเจ้าจะเจ้าจะมาจับข่อยหยังข่อยบ่ได้ความผิดหยังคุณตำรวจ มึงจะบ่ได้ความผิดหยัง มึงตามไปโรงพักเลยเอ้า ถ้ากู กูจะออกไปทางใดนี่ฮู้ว่านี่ออกไปทางใด โอ้ผมก็บ่ฮู้คือกันเจ้าจะมาจับข่อยอีหยังนี่ จับมึงเนี่ยเรา บักโตดี ก่อนอื่นนี่หาทางออกออกทางใดดีนี่ เอ้ามีแต่กระจก มึงอย่าหนีไปไสเด้อ ถ่ากูก่อน อ๋อ ขัวซ้าย เอ้า มึงหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้มึงจะบอกกูบอกว่าอย่าหนีอย่าหนีมึงหนีกูจะยิงนะเอ้านี่เนี่ยสมนาเจ้า ตำรวจเจ้าจะมาจับข่อยได้จั่งใดนี่ข่อยไปก่อนละ